ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น BPP Banpu Power หุ้นโรงไฟฟ้าในกลุ่มของบ้านปู ที่กำลังอยู่ในยุคของ เอ ไอ และ Data Center ซึ่งต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อี พี นี้เราจะมาคุยกันว่า BPP ทำอะไรบ้าง งบล่าสุดบอกอะไรกับเรา นักวิเคราะห์และ Deep Scope มีมุมมองต่อหุ้นเป็นยังไง แล้วช่วงท้ายเรามาสรุปปัจจัยที่สำคัญกันครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์เปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุย หรือสมัครสมาชิกเลี้ยงกาแฟ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ บ้านปูพาวเวอร์ หรือ BPP ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยบริษัทบ้านปู จำกัดมหาชน เพื่อขยายจากธุรกิจถ่านหิน ไปสู่ธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ที่สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น เพราะธุรกิจโรงไฟฟ้ามีสัญญาขายไฟระยะยาวกับภาครัฐและลูกค้าเอกชนรายใหญ่ ช่วยลดความผันผวนของรายได้จากธุรกิจถ่านหินได้ครับ โดยการที่แยก BPP ออกมาก็ทำให้มีความคล่องตัวในการลงทุน โครงการโรงไฟฟ้าต่างๆ ในหลายประเทศ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า BPP ขาย ไอ พี โอ หุ้นละ ยี่สิบเอ็ด บาท และเข้าเทรดในตลาดหุ้นไทย ปัจจุบัน BPP ทำธุรกิจหลักในการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า โดยมีทั้งโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานฟอสซิล และโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน โดยลงทุนอยู่ในหลายประเทศ เช่น ไทย ลาว จีน ญี่ปุ่น เวียดนาม สหรัฐอเมริกา และมีรายได้หลักมาจากการขายไฟให้กับภาครัฐและเอกชน ผ่านสัญญาระยะยาว ซึ่งช่วยทำให้บริษัทมีรายได้ที่มั่นคงในแต่ละปี โดยมีโครงสร้างธุรกิจแบ่งออกเป็นสามส่วนที่สำคัญก็คือ หนึ่ง โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนที่ใช้ถ่านหินและก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง กลุ่มที่สอง พลังงานหมุนเวียน เป็นการลงทุนผ่านบริษัทบ้านปู Next โดยมีบริษัทบ้านปูและ BPP ถือหุ้นร่วมกัน เพื่อลงทุนและพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม ส่วนกลุ่มที่สาม เป็นธุรกิจเทคโนโลยีพลังงาน ซึ่งลงทุนผ่านบ้านปู Next เช่นกัน พัฒนาและจำหน่ายระบบกักเก็บพลังงาน ระบบจัดการการขนส่งด้วยยานพาหนะไฟฟ้า และในปัจจุบันนะครับ BPP มีกำลังการผลิตตามสัดส่วนการถือหุ้นประมาณ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ และตั้งเป้าขยายเป็น ห้าพันสามร้อย เมกะวัตต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมีแผนมุ่งสู่พลังงานที่สะอาดมากขึ้นครับ เรามาเช็คผลการดำเนินงานล่าสุดของ BPP กันนะครับ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ผมใช้ข้อมูลงบกำไรขาดทุนครึ่งปีแรกของปี หกแปด ของ BPP ที่แสดงอยู่บนเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และที่ปรากฏอยู่ในไฟล์ Excel ของ BPP นะครับ โดยสรุปมาเฉพาะรายการที่สำคัญ มาดูกันครับ ครึ่งปีแรกของปี หกแปด BPP มีรายได้หลักจากการดำเนินธุรกิจ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ year on year เป็นการเทียบกับครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด นะครับ รายได้ที่ลดลงมีสาเหตุหลักมาจากธุรกิจขายไอน้ำที่จีน ที่มีทั้งปริมาณการขายและราคาขายที่ปรับตัวลดลง รวมถึงรายได้จากการขายไฟที่สหรัฐอเมริกาปรับตัวลดลง ซึ่งทาง BPP อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าที่สหรัฐอเมริกามีปริมาณการขายไฟที่ลดลง แต่รายได้ลดลงไม่มาก เนื่องจากราคาขายไฟเฉลี่ยต่อหน่วยเพิ่มสูงขึ้น จึงประคองรายได้ไม่ให้ลดลงมากครับ ส่วนรายได้อื่นๆนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพิ่มเข้ามาในปีนี้ มาจากการขายสิทธิ์การปล่อยคาร์บอน และยังมีรายได้จากการขายก๊าซธรรมชาติเป็นต้นครับ มาดูในส่วนของต้นทุนและค่าใช้จ่ายกันบ้าง มีต้นทุนลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากต้นทุนถ่านหินของโรงงานไฟฟ้าที่จีนปรับตัวลดลง และมีค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ BPP บอกว่าเนื่องจากมีการขยายงานในสหรัฐอเมริกา จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ มาถึงตรงนี้จะเห็นว่า รายได้รวมเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีต้นทุนและค่าใช้จ่ายลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และพอมาดูข้อมูลทางการเงินนะครับ จะเห็นว่า BPP มีกำไรจากอนุพันธ์และอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทย่อยและบริษัทร่วมค้าเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ โดยที่มีต้นทุนทางการเงินและพวกดอกเบี้ยจ่ายลดลง สิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้บรรทัดสุดท้ายของงบกำไรขาดทุน ครึ่งปีแรกของปี หกแปด BPP มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ภาพรวมของงบกำไรขาดทุนก็ถือว่า BPP ยังประคองรายได้ มีการควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายได้ดี รวมทั้งมีการบริหารทางด้านการเงินได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ มาดูอัตราส่วนทางด้านการเงินกันบ้างครับ สำหรับครึ่งปีแรกของปี หกแปด BPP มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่ลดลงมาก โดยเฉพาะการใช้สินทรัพย์และเงินทุนที่ทำผลงานได้ต่ำลง ส่วนอัตรากำไรสุทธิปรับตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด แต่ก็ยังต่ำกว่าปี หกหก นะครับ ส่วนหนี้สินต่อทุนที่ปรับตัวลงก็แสดงถึง BPP ยังบริหารโครงสร้างทางการเงินได้ดี ทำให้พร้อมสำหรับการขยายลงทุนในอนาคตครับ ส่วนค่าสถิติที่สำคัญทางด้านราคาหุ้น ณ วันที่ สิบ ตุลาคมปี หกแปด ถ้าดูข้อมูลแบบนี้จะเห็นว่าราคาหุ้นปรับตัวลดลงมาตลอดนะครับ แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ ราคาหุ้น BPP เพิ่งจะเด้งแรงขึ้นมาจากประมาณ แปด บาท มาอยู่ที่ สิบ บาท โดยมีค่า พี อี ปรับตัวเพิ่มขึ้น สะท้อนถึงการเก็งกำไรในกลุ่มพลังงาน โดยที่ยังมีค่า พี บี วี ราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีที่ยังต่ำ และอัตราเงินปันผลที่ลดลงมาอยู่ที่ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แสดงถึงตลาดเริ่มที่จะมองบวกต่อหุ้น แต่ว่ายังไม่เชื่อมั่นเต็มที่ครับ มาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรกเกอร์กันบ้างครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ สิบ ตุลาคมปี หกแปด เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้ว ราคาหุ้นอยู่ที่ สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก สี่ โบรกเกอร์ด้วยกัน มี สาม โบรกเกอร์แนะนำซื้อ มี หนึ่ง โบรกเกอร์แนะนำถือ มาเช็คส่วนต่างราคาเป้าหมายกันก่อนครับ ถ้าใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ย เก้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ จะทำให้มี downside ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าใช้เป้าหมายต่ำสุดที่ เก้า บาท จะทำให้มี downside ลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับความเห็นที่แนะนำให้ถือนะครับ มองว่า BPP ยังมีพื้นฐานที่แข็งแรง แต่ปัจจัยบวกส่วนใหญ่ถูกสะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นมากแล้ว ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมามากในช่วงเวลาสั้นๆ จึงมีความน่าสนใจในเชิงมูลค่าที่ลดลง โบรกเกอร์รายนี้มองว่าควรจะต้องรอดูความต่อเนื่องของกำไรในไตรมาสถัดๆไปครับ ส่วนความเห็นของโบรกเกอร์ที่แนะนำให้ซื้อนะครับ มองว่าธุรกิจกำลังฟื้นตัวจากต้นทุนพลังงานที่ลดลง และแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงจะช่วยลดภาระทางด้านการเงิน ในขณะที่แผนขยายโครงการพลังงานสะอาดในหลายๆประเทศเริ่มเห็นผลงานมากขึ้น จึงมองว่า BPP เป็นหุ้นโรงไฟฟ้าที่มีกระแสเงินสดมั่นคง น่าสนใจครับ ลองมาดูการวิเคราะห์ด้วยระบบ เอ ไอ ของเว็บไซต์ deepscope ดอท คอม กันบ้างครับ Deepscope ให้คะแนนด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบเอ็ด คะแนน เนื่องจากมี อาร์ โอ เอ และ อาร์ โอ อี อัตราผลตอบแทนจากการใช้สินทรัพย์และเงินทุนยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่ม ส่วนจังหวะในการซื้อขายหรือโมเมนตัมทางเทคนิคได้คะแนนที่ เก้าสิบเอ็ด คะแนน แสดงถึงมีแรงซื้อเข้ามาในเชิงเทคนิคทำให้หุ้นมีแนวโน้มเป็นขาขึ้น โดยรวม Deepscope มองว่าพื้นฐานยังอ่อนแอ แต่มีจังหวะเข้าซื้อมาแล้วครับ ก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์ด้วยระบบ เอ ไอ แบบเร็วๆ ที่สามารถนำมาประกอบการตัดสินใจได้ดีอีกรูปแบบหนึ่งครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจนะครับก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจทุกๆวัน Deepscope เป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นำเสนอหุ้นที่น่าสนใจหลายๆมุมมอง ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้งานฟรีได้นะครับ แต่ถ้าสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม ก็สามารถสมัครแพ็กเกจแบบหนึ่งปี ใส่โค้ด แอล ที ที รับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ และเพื่อความสะดวกผมได้ลงรายละเอียดไว้ใน description เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมได้สรุปปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่น่าสนใจเกี่ยวกับ BPP มาอย่างละหนึ่งข้อครับ มาดูที่ปัจจัยบวกกันก่อนนะครับ จากข้อมูลของ ไอ อี เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานข้อมูลพลังงานของสหรัฐอเมริกานะครับ รายงานว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการใช้ไฟฟ้าทั่วโลกเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีโรงงานใหม่เปิดเพิ่มขึ้น และมีการเติบโตของธุรกิจ เอ ไอ กับ Data Center ซึ่งมีการใช้ไฟฟ้าสูงมากนะครับ ข้อมูลในส่วนนี้จึงหนุนให้ธุรกิจของ BPP ซึ่งมีสัญญาขายไฟระยะยาวในหลายประเทศ มีโอกาสจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างต่อเนื่องครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่ BPP มีรายได้และส่วนแบ่งกำไรมาจากต่างประเทศเป็นหลัก และเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐ ก็ทำให้มีความเสี่ยงด้วยนะครับ เช่น ราคาขายไฟที่อาจผันผวนได้ตามอากาศและปริมาณการขาย หรือจะเป็นกฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะกระทบกับรายได้และต้นทุน อีกความเสี่ยงหนึ่งก็คือ ค่าเงินและอนุพันธ์ ซึ่งในบางช่วง ค่าเงินบาทอาจจะแข็งค่ามากเกินไป ก็จะทำให้ขาดทุนในส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยนได้ครับ สรุปตรงนี้อีกทีนะครับ ทั่วโลกยังมีความต้องการใช้ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะธุรกิจ เอ ไอ และ Data Center ที่ต้องใช้ไฟฟ้าสูงมาก แต่รายได้หลักของ BPP มาจากต่างประเทศ จึงต้องบริหารจัดการความเสี่ยง ทั้งอนุพันธ์และค่าเงินอย่างมีวินัย ซึ่งจะทำให้หุ้น BPP เหมาะกับนักลงทุนสายปันผลที่ต้องอดทนรอการเติบโตจากการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในอนาคต โดยที่สามารถรับความผันผวนจากกำไรที่เหวี่ยงไปมาในแต่ละไตรมาสได้ครับ เหล่าเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าหุ้น BPP เป็นยังไงบ้าง น่าสนใจลงทุนไหม หรือมีความเสี่ยงมากกว่าที่คิด ลองแวะมาคอมเมนต์ พูดคุย แชร์กันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย สำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนแวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ